เสิร์ฟสองลูก
0-1
2-0 นี่เสิร์ฟใหม่ 2-0 นี่ เสิร์ฟใหม่ 2-0 3-0
ใจเย็นใจเย็น ดีเห็นไหม
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น เร็วเร็วเร็ว
ฟังถ้า ถามก่อนให้เสิร์ฟ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถามต้องถามก่อนให้เสิร์ฟ
1-3
ดี เยี่ยม ใจเย็น
สองลูก สองลูกเป็น
2-3เอง
ใจเย็นใจเย็น
2-3
นี่
เปลี่ยนเสิร์ฟ 3 เท่า
นี่
3-4
ใจเย็นช้าช้าช้า
5-3
เยี่ยม
6-3
เยี่ยม
เยี่ยม
เย้เก่งมาก
เล่นตามฟอร์มเลยเล่นตามฟอร์มเลยไม่ต้องกดดัน
ใจเย็น
ไม่เอา กูทำอะไรอยู่เห็นไหมเนี่ย
3-7 3-8
เยี่ยม
นี่ ใจเย็นใจเย็นช้า
9-3
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม
9-4
โอชิ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เปลี่ยนเสิร์ฟ
หัวเข้าหัวเข้า
เปลี่ยนเกม
ก็เสิร์ฟ
4-10
เสิร์ฟเราเสิร์ฟอะไรเยี่ยม
เกม โรงเรียนในเซตที่หนึ่งโรงเรียนบ้านใหม่ชนะโรงเรียนนิคม
เก่งมากเก่งมาก
สกอร์11-4
เออ
เปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟัง
นี่โค้ชคนนี้คือโค้ช <laughs> โค้ชเก่งมากเลยโค้ชเนี่ย
คุมอารมณ์ได้ก็ชนะแล้ว
เซตที่สอง นิคมดงบังเสิร์ฟก่อน 0-0